จะมาบอกข้อดีข้อเสียของการมีเครื่องอบผ้านะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่ต้องตากผ้านอกบ้านเนาะ ไม่รก ไม่ต้องอายชาวบ้าน ไม่ต้องมาเสี่ยงโดนฝนด้วย แหมประเทศไทยก็ฝนตกได้ทุกฤดูเลย แล้วเป็นไง ซักไปโดนฝนต้องซักใหม่จ้า เปลืองน้ำยาอะไรไปอีก เออ เสียเวลา แล้วผ้าก็เสี่ยงเหม็นอับด้วยถูกไหม แล้วก็สองนะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่แพ้ง่าย เป็นสิวไม่รู้สาเหตุ เป็นผื่น เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีคุณอาจจะแพ้พวกมลภาวะฝุ่นหรือพวกละอองเกสรที่ปลิวมาตามลมก็ได้นะ สามก็คือสามารถใช้ผ้าได้ทันที ก็คือบางทีอะเราไปซื้อชุดสวยๆมาใช่ปะ ก็อยากใส่เลยแต่จะใส่แล้วไงอะเหม็นกลิ่นเจ๊กก็ไม่ได้ปะ ก็ต้องซักแล้วก็อบแล้วก็เราก็ใส่ได้เลยเว้ย ข้อที่สี่ก็คือเราจะซักผ้าตอนไหนก็ได้อะ ก็คือกลับมากูว่างตอนกลางคืน กูก็อยากกดซักตอนกลางคืน อบตอนกลางคืนก็เสร็จตอนกลางคืน แล้วก็ผ้าก็หอมมาก หอมสะอาดสะอาดอะมึงมีความแบบว่าเหมือนแบบอบฆ่าเชื้อมาอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปข้อที่ห้านะ ถ้าเวลาที่เครื่องอบเสร็จอะให้รีบมาเอาใส่ไม้แขวนหรือว่าแบบกระจายกระจายผ้าอย่าให้มันกองทับๆกันอะแล้วมันจะยับน้อยมากทำให้แกรีดผ้าได้ง่ายมาก คือมันไม่ค่อยยับ แต่ถ้าเกิดปล่อยให้มันทับๆกันไว้นะ ก็คือ แม่งกลับกันยับหนักมาก แล้วแกก็จะรีดยากมากเวอร์ ต่อไปข้อเสียนะ ถามว่าเปลืองไฟไหมสำหรับเราก็คือไม่นะ อืม ข้อเสียอย่างเดียวเลยที่มีก็คือมึงต้องเสียเงินซื้ออะ